ทำไมหลายคน IF แล้วโยโย่
อืมปัญหาโลกแตก อ่า เก้นจะบอกอย่างนี้แล้วกัน ประชากรส่วนใหญ่ที่โยโย่เนี่ยก็มาจากการทำ IF เนาะไม่ใช่ว่า IF ไม่ดี ไม่ใช่ว่าคุณไม่พยายามไม่มีวินัย แต่คุณขาดความรู้ที่ถูกต้อง คุณเชื่อว่า IF เป็นทางรอด แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจแก่นของมันจริงแคลอรี่สารอาหารเนี่ย สุดท้ายคุณก็เจอวงจรอุบาทว์เนาะเหมือนที่เก้นชอบพูดหลายคลิป โอเค หลายคนทำ IF แบบผิดวิธี กินน้อย ตัด carb ตัดแคลอรี่เยอะ แล้วพอถึงจุดหนึ่งระบบผลาญต่ำระบบผลาญเริ่มปรับตัว แล้วพอคุณน้ำหนักค้างคุณเจอจุดตันเนี่ยก็ลดต่อไม่ได้ทำให้คุณเครียด แล้วสุดท้ายคุณก็หลุดตะบะแตกกลับมากินเยอะขึ้นโยโย่แล้วก็กลับมาอ้วนขึ้นเนาะนี่คือวงจรอุบาทว์ที่หลายคนเจอจากการทำ IF แบบผิดวิธี ยกตัวอย่างเช่นสมมุตินาย A แล้วกัน เมื่อก่อนนาย A ก่อนที่จะลดน้ำหนักเนี่ยนาย A กินอยู่ สองพัน แคลอรี่เนาะแล้วพอนาย A จะทำ IF เนี่ยพอทำ IF แบบผิดวิธีเนี่ยนาย A ลดลงมาเหลือ สอง มื้อ หนึ่ง มื้อกลายเป็นว่านาย A กินเหลือพันแคลมัน deficit ลงมาพันแคลเลยจึงไม่แปลกที่ช่วงแรกนาย A เนี่ยลดน้ำหนักไปได้แบบโอ้โหห้ากิโลสิบกิโลภายในไม่กี่เดือนเนาะแต่พอผ่านไป สอง เดือน สาม เดือนนาย A ก็เริ่มเจอจุดตันและนาย A น้ำหนักค้างไม่รู้จะไปต่อยังไงก็เลยกินน้อยลงไปอีกกินเหลือ เจ็ดร้อย แคล หกร้อย แคล ห้าร้อย แคลสุดท้ายนาย A ก็ระบบเผาผลาญต่ำลงปรับตัว แล้วนาย A ก็เครียดไม่ไหวน้ำหนักค้างอะไรนู่นนี่นั่นมันทำให้หลุดตะบะแตกโยโย่แล้วก็กลับมากินเยอะขึ้นส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าร่างกายมันเครียดจากการที่เรากินน้อยมานานมัน metabolic adaptation ร่างกายลดการเผาผลาญลงเนื่องจากการที่เราน้ำหนักตัวน้อยลงแล้วก็จากการที่คุณกินน้อยมาเป็นระยะเวลานานเนาะร่างกายแบบมันจำศีลมันไม่ไหวแล้วมัน drop ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นฮอร์โมนเซลล์ฟังก์ชันต่างร่างกายคุณคือทุกอย่างมันแย่ร่างกายเลยเจอจุดตันแล้วก็น้ำหนักค้างเนาะสุดท้ายนาย A ก็เครียดแล้วก็หลุดตะบะแตกโยโย่นี่แหละเหมือนที่หลายคนเจอเลยเนาะวงจรอุบาทว์แล้ววงจรนี้มันจะไม่เกิดเลยถ้าคุณรู้จักแก่นของมันจริงคุณมีความรู้ถูกต้องแล้วเกี่ยวกับเรื่องของแคลอรี่คุณจะทำ calorie deficit ยังไงอย่างเหมาะสม สามร้อย สี่ร้อยถึงห้าร้อย แคลเพื่อทำให้แบบเหมาะสมกับร่างกายคุณผลลัพธ์ที่คุณอยากจะได้เนาะตลอดระยะเวลากระบวนการ process ที่คุณลดไขมันเนี่ยเฮ้ยมันจะยั่งยืนไหมมันจะเจอจุดตันไหมร่างกายคุณจะเครียดไหมรักษาความแข็งแรงแล้วก็มวลกล้ามเนื้อของคุณได้ไหมคือถ้าคุณเข้าใจมันจะไม่เกิดวงจรนี้เลยสุดท้ายคุณต้องรู้ว่าคุณทำ IF ไปเพราะอะไรมันเหมาะสมกับการทำงานไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตคุณไหมจุดประสงค์คุณทำ IF เนี่ยเป็นเพราะว่าอะไรหลายคนเข้าใจผิดเนาะ IF แบบเอ้ยมันคือการกินน้อยลงไม่ใช่มันคือการจำกัดระยะเวลาต่อให้คุณทำ ยี่สิบทับสี่แต่ สี่ ชั่วโมงนั้นคุณกินเกินก็ไม่สามารถลดไขมันได้นะครับสุดท้ายแล้วคุณต้องเข้าใจแก่นในการลดไขมันด้วย IF เป็นแค่เครื่องมือที่ทำให้แบบเออคุณใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็จำกัดแคลอรี่สารอาหารได้ง่ายขึ้นเนาะถ้าคุณใช้เป็นมันจะดีมากในการลดไขมันครับ
กดลิงก์ใต้ bio ผมครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน